ว โอ้ยวะ ตอนนี้ก็ว่าหลังไปนอกวะ
อืม
สบายดีพี่น้อง ปลาอาหารแลงพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
น้องน้องหัวที่เหรอ
ซอยจ้ำจุปลา มื้อนี้แม่ยายเขียวมาฮ่วมแลงนำพี่น้อง
จก
ผมมาเลย
สบายดีพี่น้องเดี๋ยวแม่กับก้นพี่น้อง
จกเข่าห่อนเด้อนะ
โอ้ย
ง่ายค่ะพ่อคนจะคนกินน่ะ
อืม เอาบ่เปิดให้บ่เปิดให้ลูกหลานบ่เปิด
ยำกรอบๆเด้อพี่
กินเขาห่วมเอื้อยได้มันโอ้ย
ได้เลย
เขากินเขากิน
รถข้าง
เอามือก่อน งานมากระทินนะกูตามมันนะเต้นอันนั้นเนี่ยจะซื้อ
แซ่บบ่ เป็นไงแจ่ว
อืมผม
ห่วยบ่เอาบีออกพญาใจเพิ่นมักคม
มีปลาเนี่ยเป็นขมแหละ
เพิ่นกิน
มีปลา ปลาขาวมันปลาขาว
ปลาจีนบ่
ปลาข้าวมัน
มัน
เขามาได้เขาห้อง
เออ
โอ้ยกินกว่าฮะ
ฮ้อน
เรา
แล้วเบิ่งมีแต่ข้าวเย็นกับข้าวเย็น
อืม
น้อยมาหาขวดปลา
วันนี้กินข้าวแล้วบ่
กินมาแต่พูดเลย
บ่กินบ่แล้ว
กินข้าว
มามา
น้อย กินข้าวมา
มันมามันก็สิ้นแต่เขา
โอ้ยสะพ่อจังเซย
มันไปใส่
มาพี่มาพี่อย่าไป
เฮาเฮา
กินจำจุกตัวนี้
มาไว้
มันไปใส่บักหน่อยนะ
อย่าเฮ็ดตอนน้ำบ่แม่นดิบ
ดิบดิบจะกินลิบลูก
นะนี่อ่ะพอให้นี่
สุกอยู่บ่ลูก
ลองลงเขา
สุกอยู่บ่
จ้า
โอ้ยอย่าขาดในเจ้าหาทางหมักม่วงนะ
อืม
โอ้ยขั้นแล้วเบิ่งโค้งข้างยางอยู่
อันนี้ผมไปเอานะ
อืม
หมูแดงนะฮะแล้วไข่อะไร สบายดีเด้อพี่น้องมีหลังกัน
เออแจ๋วเนาะ
แล้วก็สูตรอีกนิดหนึ่ง
อืมก็คมเลยนะ
เปิดเที่ยวมาเขา
เอาเรื่องมัน
เดี๋ยวคมนอนเพลียแล้ว
อืมคมจนรับตา
เดี๋ยวออก อยู่ว่ามันบ่มีบี
โอ้
อืม
ปลาเมืองใดบ่มีบีมีเบิ่งโอ้ย
ปลาเมืองได้บ่มีดี
หากินได้อยู่ดอกเฮานะ
กินหน่อยนะ
เหรอ
อืม
ในผมเรามาแล้ว
ขั้นบูบ่มักมัน บ่ได้ปลาของกินเนาะ
ผมแล้วแซ่บ ผมแล้วแซ่บเนาะ
ยังก็เฮ้ย
เขาคงมาขายปลาของ
ข้าวเปียเนาะ
อืม
อืมมาเสียกันยัง
เจ๊สำหนึ่งนะตัวละโลละ
ต้องใช้ปลาขอสิ ต้องใช้ปลาขอ
ปลาคอจุดนะจ๊ะลูก
พี่น้อง ที่ที่ดม
จุด ตัวบางใหญ่บ่
อืมแย่มากสิ
อ๋อสิปลาขากะลีตรงนั้น
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้อง
โอ้โห
กินปลาได้มื้อนี้ได้ ซอยจุปลา
ตัวจุดปลา
อืม ได้บ่พอกินดอกเบิ่งคักเลยนี่
โอ้โห
โอ้ยเป็นไงเนาะ
มีแต่มีแต่บ่พอกินพี่น้องเลย
บ่มีไฟเลิศเนาะ
นี่อะไรอ่ะ
นี่ เอามา
งานนะ
เฮ้ย
เออบอกว่า
ปลาเขามันมันบ่มันนะ
ฮะ
คุยกัน
อืม
ใส่ลูกใส่เอานี่มาเอาละ
เห็ดปะ มึงดูนะ
ไปไปบัด
เหยียบข้างขาคุณเนาะ
เออมาชุดใหญ่ที่เล่นทางลงเลย
เหม็นขม
อืม
ซอยจุปลาพี่น้องเลยก็เคยกินมาเด้อกินน้ำมันใหญ่เคี้ยวเด้อ
อืม
อืมมือแล้ว
เนี่ยเคี้ยวหมักขม
อืม
เสพก่อนซอยจุซีน
อืมนั่นได้ไหมเรา
เออ
อืมปวดข้าวกับไต
อืม
อืมไปโทรมา
ยังคือว่าเหมือนจ้า
แหล่งเงื่อนอย่าหาพี่น้องโทษโทษสั่งเลย
อะไรอีกอ่ะ
เบิร์ด
โอ้ยคมมาเป็นไรเด่น
ว่าไงเพื่อน
ลงมาอยู่
กินข้าว
อีเฮ็ด
กำลังจะกินข้าว
ใช้ลูกใช้บ่เอาหายนะมันนั่งไหมนะ อีหลายที่เขาอิ่มเลยได้ลูก
กินข้าวก่อน
เอาน้ำกันเด้อ
บอกมันมากินข้าวแล้วก็หยุดนะ
ฮะ
เขาน้ำกันกินข้าวน้ำกัน อันเสียบ้านเฮา
ไม่ได้งานบ่เนี่ย
เป็นงานมา
อ่ะเฮ้ย ขายเอาเฮ้ย
อีหลาเนี่ยกินดีดานี่เลย
มันเขาเอาจานมาหรือเปล่า
โอ้ ยอีเอ้ย
เดี๋ยวพี่ขาแล้วโทรไป
อาจารย์ว่าไปทำ
ยกเอาเนี่ยนะ
นี่คือหนักเลงไปกิน
ไปแล้วโทรไป ฮะ ไม่ใหญ่ยังบ่ครับ
ใจไม่ทำมาตีน้ำบ่
เขาก็เล่นอยู่บ่
มันบ่ไปส่ง
เอาเอามาเหมือน
อืม
เฮ็ดเลยเห็นเห็นตอนปลาเลยนั่งแล้ววันนี้
เบิ่งก้างข้าคอคนเดิม
เป็นงานไม่ได้เนี่ย
ก้างปลามันไม่ได้แต่บักเต้ขึ้นจากตายมึงนะ
บ่บ่บ่เอาให้อีเฮ็ด
เบิ่งคักคักได้
โน่อะไรโน่อะไรร้อยอะไรโน่
เป็นงานบ่
ปลาปิ้งนะ
ปลาคอใหญ่อยู่บ่หัน
เป้า
ฮะ
เออสงสัยก็คอใหญ่
เดี๋ยวกินข้าวแล้วกูโทรไป
เออ
อ่ามันดีแล้ว
อืมดอกข้างเลยครับ
เข้ามาปะเข้ามา กินลูก
เอากินกิน
ถ้าอยากก็กินลูก
ตัวแล้วก็ตาแบบนะ
ยังเรายังบ่หับอืม
ปลาตัวใหญ่อะไรบ่นี่ใจ
ว่า
อืม
ลองโต
น้องไผ่
เอาเลยครับ
อะไรอยู่
เอ๊ะ
มันยังจะร้ายตัวอยู่ฮะ
โอ้ยพอลูก
มาหากินข้าวกันยังฮะ
ยัง
หาย
ยัง
มึงมากิน
แม่
มันปลาโดนจันเนี่ย
แม่บอก
อืมสูเอ้ยบ่เบิ่งเลย
ทำพอดีเขาปลา ลายพวก
อืมอืม
โอ้ยแล้วจะขึ้นไปย้อนเนี่ยนะ
ปลาจีน
อืม เหลือเกลือลายมือเลยเนี่ย
ปลาจีน
อืมพลาบ่หันเด้อสู
ปลานวล ปลานวลจันทร์ตัวใหญ่
ปากได้อีช่วย ฉันมาเป็นเนี่ยละอ่ะนะ
มึงรู้ปะ โอ้
อืมอืม
อย่ามันขุบมานี่นะนี่
แม่น
อืม
อยากเฮ็ดงานที่
หัวซักลงหาละ
พี่มาซักไล่ให้พี่ให้เถ่าไปไว้ทีหลังพุ่น
เมื่อหนึ่งแล้วแน่หนึ่งน้ำมึงก็ลอย
มาอีน้อยบอกกินบ่อีน้อย
ซักละ
มาด้วยตอน
ซักไล่เถ่าอยู่หลังไป
บ่บ่บ่ยับไป
กินมาแล้วไม่เถาแปรแล้วบนเนาะไปเจอตำหมักถั่วมันใหญ่แปรแซ่บมาสั่น
เออหน้ากุ้งหาผ้าใครจะ
อ่ะโอ้ยนะ
เอ้ยเอามาไง
กินกุ้ง
นึกออกก็ได้ไปป่ามือข้า
เอามาใจ
เฮ้ยเนี่ย
กุ้งหยัง
กุ้งเอามาแดนนั่น
กุ้งเต้ฮะ
ตัวแก่ผมผมบ่นด้วย
อืม
กินกินกินเนาะ
เฮ้ยมันเข้ากัน
อืม อืม
ปลาโต๊ะตาราง
เฮ็ดอะไรจะเฮ็ดอะไรเอาตัวใหม่ลูกเอาตัวใหม่
เฮ้ยยังคล้องเลยนะ
เอาตัวใหม่ลูกหล่ะ
เออ
ชนะน่ะโอ้
ได้ป่วน
เดี๋ยวจ้าไปเลย
เบิ่งคักๆอ่ะ
เงินจ้างมันเมาบ่เนาะ
อืม
อะไรลูก
กินเงินจ้างวะ
กินงานเช้าหมูมันเมาบ่มาว่าเหมือนมีใช้น้องปลาแม่พวก
อืมฉันย่อเบียร์เป็นแก๊ส
อืม
โอ้
เป็นลาก
จูบปลาแล้ว
พี่ชื่อพี่สั่งมา
อืม
กินปลาก่อน
อืม
เอาท่าอยู่แล้วขั้นน้องกับมันอย่างปลาเนี่ย
สาว
เอาละไป
จะข้าวนี่เนาะ
ข้าวนี่ละปลากระโดน
ว้าวอ่ะ
ไปเลยนี่
กุ้งนะล้างนี่แล้วล้างนี่แล้ว
อืม
เราล่างดีอยู่ดอก
น้อยบ่กินฮอดบ่ฮอดคุ้มค้างบ่น้อย
โอ้สนุกสาวว่าวเนี่ยนะ
อะไรวะกินฮอดหมูฮอดกู
โอ้
หมูนี่
หลักไหลหูแล้วอยู่นะ
หมูนี่กินหอดอยู่ดอกเนาะ
เพราะว่าห้องเดียวสี่หาสิบ
เออ
อืม
น่าจะแข่งอะไร
ว่าวเลยนะหืม
กูนี่สิกินฮอดแล้วกูไม่ละหมูหลายคน
อืมเขาเบิ้งเลย
เออ
โอ้ผู้หญิงมันง่ายครับผู้หญิงอยู่บ้านสูง
เออเขาก็ได้เห็นแล้วว่าเอาอยู่อันเมียผมมาแล้วไอ้งาม
อืม
เพิ่นใจมันมันเขางาม
มาอุ้มท้อง
ฮะ
คุณลูกพ่อ
เมียมันบ่
อืม
อืมไปเขาผูกขึ้นเลยเมีย
อืมอืมผู้สาวบ่ฮะ
อืม
อืม
ลูก
อุ้มสี่คน
แต่ว่าลูกมันได้ได้ลูกได้ผัวไปละ
ลูกมันสักลายอยู่ชักอันยาวใหญ่เด้อชักใหญ่เนี่ย
มันก็แก่ทับอีแหละอีแหละคนก็อยากเหมือนนี่แหละ
ชักนี่ในหลังนะ
แก่กลัวได้
แก่กลัวบ่นะ
แก่กลัว
กลัวแล้วเว้ย
ทำหน้าสมมติละ
กลัวแล้วแขวแล้วจนบ่อง
เออ
ก็ว่าทำหน้าหุ่นก็
คนอุ้มน้ำคลอง
อืม
คนอุ่นน้ำคลองป้าปัวอยู่บ้าน
คุณพี่
บ้านเฮ้ยน้องบ้านน้องอิง
อืม
เบิร์ดในบ้านยัง
จำปลาเนี่ย
อืมอีหยังพี่นะ
กินเลย
อืมอืม
กินเลย
โอ้ยมันก็เบิดบอกกินเออ
กินเลยนะ กินเบิดได้
ปลาตัวใหญ่หนึ่งเลย
เราเคยมาอยู่ไหมเถาชาวบ้านเขาจะเอาสารมาขายเหรอคนอ้วน
อืม
อ้าวผัวเราบ้านเรานะ
อืมอืม
ไม่ขีบฮอนนามี่อยู่ไหมเถา
อืม พัวไปอยู่ใต้ทาง
บาย
ตาย
ได้
อืม
วัวตายแหลน จ้างไปซื้ออั่นไปซื้อมามาจ้างเด็กน้อยเอาพื้อไห
อืมเออ
ไปซื้อตอนเช้า ตอนแรกมา
อืม
กับผู้เรียนเขาจับเด็กน้อยผู้เราจ้างลบเอาพื้อให้นั่น
อืมอืมอืม
เขาก็สักทอดมาว่าเราเป็นคนเอาให้ เราเป็นคนนั่น
ขาย
ซื้อมาให้เป็นคนขายยังบ่ทัน
เป็นหมาจากโต
มาจากโตวะ
คือหาโต้เหรอ
เออสี่ห้าหกโตบ่ละเปล่านะ
ลูกจับเฮิงใช่ไหม
สามปี ยวน
หาปีแล้วเขาตัดสิน
อยู่คุกอนากาอยู่คุกอันเอียมบ้านยังอยู่คุกบ้านนี่ก็ปีหนึ่งอยู่คุกสวรรค์ก็ปีหนึ่งแก่งขั้นก็ปีสามเดือนมา
อืม อืม อืมอืม
หาปีแล้วเขาตัดสินก็อยู่ไปเลยแหละ
อืม
อยู่เป็นบัตรโทษแล้วก็
อืมบ่แม่นขายแต่บ่ทันขายซ้ำเราอ่ะไปซื้อมาให้เขาเรา
บักน้อยเจ็ดปีบักน้อยนะ
เจ็ดปีสี่
เจ็ดปีสี่เดือน
อืมอ่า
อืมแมน
มา
ตอนบักมาห้ามอ่ะเจ็ดปีปีที่เจ็ดห้าก็ได้สี่เดือนบักห้ามเตะก็ได้
บักเต้นะ
อืม
บักเต้จะเจ็ดปีสิ
อืมปีที่เจ็ดได้สี่
อืม
อันนี้เด้
เดือน
เรื่องกันแล้วมันนั่งหาหกปี
สอง สามสี่อ่าสามเดือน ปีที่เจ็ดห้าก็ได้สามเดือนบักห้ามอืม
อันนี้ดิบักเต้ได้เจ็ดเจ็ดปีแล้วดิ
อืม
ถ้าเราไม่แต่บักเต้หาปีหาปีไปถามกันดิ
เอาไปกรุงเทพเหรอ
อืมคือสิบไหลไปเลย
เออบ่แล้ว
เอาไปกรุงเทพบางครั้งในปีปลายเนาะ
บ่
อัน ลุงจีเคียมนั่นเพิ่นว่า ลุงเคียมนั่นลูกไผเพิ่น
อืม เห็นป่ะ
เบิ่งเบิ่งก่อนหยุดจะพาไปสิเอาให้นี่
เออ
อืม
หอมกันยังน้อยเนาะ
อืม
บ่จื้อเด้
อืม
ก็จับลุงแต่มันบ่ทันเกิดว่ะ
อืมอืมอืม
เออเลยเนาะ
อืม
เลี้ยงกันนะบ่
เออ
มา
อันนี้เอาเลยลงไป
เป็นยังไงวะเออ
เออเอาออกนะ
อืมเอาแล้ว
เอาออกก็
ทุกเลยล่ะ
มกใจปาน
โอ้บ่บ่บ่ มันบ่มัน แต่ปีก็ยังพอปะนะแล้วปะเนาะ
น่ะอยากกินมันอยากกินหมูเหรอ ผมแบบ
แต่วิ่งก็ยังพอปะนะ
อ่ะมันก็เป็นน้ำนองคือกัน
ทางน้องมันแถวตัวใหญ่กว่าน้องอะไร
น้องหน่อยก็ลองเขา
เราก็แมนรู้
น้องหางแห้งบ่แซ่บ
อืม
ข้าวพ่ออีก น้ำมันก็ต่างน้ำน้ำไม่เก่ามันไปต่าง
น้ำน้ำน้ำ
น้ำมันเปลี่ยนน้ำน้ำในเขาน้ำน้ำ
อ้าวมันยังลงมานอนแน่นขางแป้นจงมันยังอะนะ
มันตก
บ่
มันตกใส่
ยังอีกแล้วลูกมายังอีกแล้ว
ข้าวมันบ่ทันสุกค่ะ
พอแล้วนะลูกเฮ้ย หยุดหยุดหยุดพอเอาให้เอง
น้องก็ถอยก็วิ่งแล้ว
โอ้ยคำหัวโตเบิ่งดูท่า เฮ้ย ลุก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 
มันจะข้าวหอม
เป็นน้ำหนัก
หักมาเห็นแหละกับข้าวข้าวเดียวเบิร์ดคือกัน <laughs> เอาพี่น้องเลย สิได้ลาขีเพียงสำนี้ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งที่ชมเด้อพี่น้อง
เพราะน้ำน้ำน้องเอามือเปลี่ยน
สบายด
ฝากกดไลค์
ี
ไป
กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องสาวซุยบ่
ทุกคนที่ไม่แห้งเนาะ
น้อง
ใจแล้วก็ช่องยายเงิงเด้อพี่น้องเด้อ
มันทุกน้องน้ำลายที่
ช่องประจำช่องเฮือนหลังนี้พี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง
ใหญ่ไว้ครับ